เลเวลสาม เลเวลสาม เยี่ยมเลย
ไหน
พี่มาตรงข้ามหน่อยหนูพร้อมจะสารภาพบาปแล้ว
จากเกาหลีเหรอ ว่าไง
ถ้าสัถ้าถ้าเห็นสัญญาได้ไหมว่าจะไม่โกรธไม่เกลียดน่ะ
มาอีกแล้วล่ะหึ
หืมสัญญาได้ไหม ว่าจะไม่โกรธไม่เกลียดน่ะ อันนี้เลเวลหนึ่ง
โอ้ เลเวลหนึ่งเหรอเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้เลเวลหนึ่ง
เลเวลสองล่ะ มันมีกี่เลเวลเนี่ยฮะ ใครไปให้ไปถ่ายแบบนั้นนะคะฮะอะไรเนี่ย
อันนี้เลเวลสอง
อืม โอ้ มันมีกี่เลเวลอะ
สาม
ไหนเราดูสามสิแล้วมันเป็นงานอะไรเนี่ยใครไป
เลเวลสามติดใบเลยนะ
หลอกไปถ่ายหรือเปล่าเนี่ย หึ ไม่มีบงมีใบหรอกดูกันแค่นี้
เลเวลสาม เลเวลสาม
โอ้สรรหาทำจริง หึ ใคร
มันเป็น
สั่งใคร
มันเป็นมันเป็นมันเป็นศิลปะ
นะ ศิลปะยังไงศิลปะยังไง
มันเป็นศิลปะมันเป็นศิลปะมันเป็นศิลปะ
ปะไงศิลปะเหรอฮะ ว่าเอ้ย
มันเป็นศิลปะมันเป็นศิลปะจริงๆมันเป็นศิลปะ
เฮ้ย ศิลปะยังไงหึโดนใครหลอกไปถ่ายหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หนูว่าเขา
ฮะ โอ้ยเฮ้ยปวดเหตุ
หนูละเขา อย่าโกรธอย่าเกลียดหนูเลยนะ
ว่าเอ้ย ถือว่าถ่ายแฟชั่นแล้วกัน เฮ้ย
โมโหใช่ไหม
ก็โมโหสิ ใครให้ไปถ่ายแบบนั้นนะฮะ
มันเป็นศิลปะ
ถ่ายแบบนั้นทำไมไม่ให้พี่ไปเป็นตากล้องยืนอยู่ด้วยด้วยอ่ะ
เวรกรรม
ว่าเอ้ย
มันเป็นศิลปะน่ะ
อืม
เมื่อคุณเป็นคนจริงจังแต่ดันติดตลก
ความดันขึ้นน่ะ
ใช่เลย โอ้
โอ้ยนะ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  โอ้ยนะโอ้ยนะ
เฮ้ย
โอ้ยนะโอ้ยนะ นี่หนูจะกินหัวพี่เข้าไป หนูจะกินหัว
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็เห็นกันเยอะไหมเนี่ยหืม
ใครเห็นอะไรอ่ะ
มีใครรู้บ้างเนี่ย
ก็มันก็ไม่เยอะอ่ะก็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 มีแค่ก็มีแค่เพื่อนอะไรเฉยๆในนี้
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใครรู้หรือเปล่า
ในนี้ไม่มีในนี้ไม่มีใครรู้นอกจากชาบู
เอาไป ลงที่ไหนอีกไหม
อ่า มีแค่มีแค่เลเวลหนึ่งที่ที่ที่คนอื่นเขาเห็นแล้วเขาก็ตกใจกันนิดหน่อย
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะหึ
มีแค่เลเวลหนึ่งที่คนอื่นเขาเห็นแล้วเขาก็ตกใจกันนิดหน่อย
โอเคโอเค เฮ้ย
มาถอนหายใจขนาดนั้นเลยอ่ะ
อยากฆ่าทิ้งสุดเลย
ฆ่าเลยฆ่าเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูทำงานหนูเป็นนางแบบ
เอาโยนลงฮอมาเลย
<laughs> หนูเป็นนางแบบ
ได้เป็นนางแบบก็ได้ก็ก็ยังดีที่ ที่มาสารภาพความจริงอือฮึ ดีกว่าไปเห็นแบบ ที่ลงไปแล้วอะไรอย่างนี้
มันลงไม่ได้ลงที่นี่ไม่ได้
โอเค
ใช่มันลงไม่ได้โดนแล้วโดนใบแดงชัวร์เลย
อืม
นั่นแหละ
อืม
หัวร้อนปุดๆเลยอ่ะ
ของชาบูอีกอะ
หนูบอกชาบูไปแล้ว
อ๋อนี่มัน
รู้ไหม รู้ไหม
รู้กันหมดแล้ว
รู้ไหมชาบูบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
บอกว่ายังไง
เขาบอกว่าเออน่าจะชอบอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าอาจจะไม่โมโหหรอกแต่น่าแต่น่าแต่น่าจะชอบอะไรประมาณนี้
เอาถ้าเป็นถ้ามันเป็นพี่พี่ก็ชอบอะสิถ้ามันเป็นคนอื่นอ่ะหึ
ชาบูอยู่ตรงนู้น
ใช่เห็นแล้ว
ใช่
อิ
ก็ก็ก็คือว่าก่อนก่อนก่อนมันจะมาถึงตรงเนี้ยหนูไปถามชาบูแล้วว่าชาบูเป็นไงมั่ง เออชาบูบอกว่าหูยอย่างงี้ว่ะ
โอเคมันเป็นงานก็คือเป็นงานอะนะอืม ก็แค่ถ่ายแบบกันอ่ะ
ใช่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 
อืม อืมเอานะจ้างมันแล้วกัน
ถ้ามีคอลเลกชันต่อไปได้ไหม
ก็ได้ก็ถ่ายมาสิเอามาให้ดูด้วยแล้วกัน
อ่าโอเคโอเคเยี่ยมเลย
ก็มันเป็นงานก็เป็นงานก็คืองานอ่ะก็แค่ถ่ายรูปเฉยๆนี่
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
มาดีใจอีกดีใจเหรอดีใจเหรอ
<laughs> ก็ก็เยี่ยมเลยก็เยี่ยมเลยมันเป็นงานก็เยี่ยมเลย
เฮ้ย
มันเป็นงานก็เยี่ยมเลยดูดิหนูไม่มีแม้แต่นิ้วโป้งเลยอะพี่หนูก็พยายามหาชุดที่มันกินหัว อย่างนี้เลย
อืม ก็
ทำไมอะ
สารภาพก็ดีแล้วคราวหลังก็นะอืม
คราวหลังก็จะมีคอลเลกชันสองไง
ก็ได้เอาเอามาให้ดูก่อน
หนูสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างอะพี่
อืม ใช้ตากล้องนี่เป็นตากล้องพ่อหมีหรือเปล่าว่าถ่ายแนวเนี้ย แถวบ้านเยอะซะด้วย
ใช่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  คือ หนูหนูไม่มีเซนส์หนูก็รู้ว่ามีมีพลังงานบางอย่างรอบๆตัวหนูอะ